สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการประกอบคอมพิวเตอร์กันนะคะ เริ่มจากการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบคอมพิวเตอร์ ได้แก่
ซี พี ยู หรือ Central Processing Unit คือหน่วยประมวลผลกลางในการทำงานของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่คือควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ หรือการคิดวิเคราะห์ข้อมูลก็ตาม แม้แต่การทำงานของอุปกรณ์อื่น ๆ ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็ต้องอาศัยการสั่งการจาก ซี พี ยู เสมอ เมนบอร์ด คือศูนย์กลางของการเชื่อมต่อสำหรับอุปกรณ์ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ มีชิปเซ็ตที่ทำหน้าที่รับส่งข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆ แรม หรือ Random Access Memory คือหน่วยความจำที่ใช้เป็นหน่วยความจำหลักของเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นหน่วยความจำประเภทที่อ่าน เขียนข้อมูลลงไปได้ตลอดเวลา แต่ถ้าไฟดับหรือปิดเครื่อง ข้อมูลในหน่วยความจำจะหายหมดทันที Power Supply คือตัวแปลงไฟฟ้าจากระบบไฟฟ้าบ้านที่มีแรงไฟฟ้าที่เยอะเกินความต้องการของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ Heat Sink คือแท่งโลหะที่ใช้สำหรับระบายความร้อนที่เกิดจากการทำงานของอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่ง การ์ดจอ หรือ Graphic Card เป็นเหมือนสีสันของคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ส่งข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ไปแสดงผลยังจอภาพ การ์ดเสียง หรือ Sound Card คือแผงวงจรที่สร้างเสียงต่างๆ แล้วส่งไปยังลำโพง ดี วี ดี-รอม เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่อ่านข้อมูลจากแผ่น ซี ดี-รอม ดี วี ดี-รอม และทำการแปลงสัญญาณข้อมูลแล้วส่งไปยังหน่วยประมวลผลของคอมพิวเตอร์ และใช้เทคโนโลยีของเลเซอร์ในการอ่านเขียนข้อมูล Interial เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เสียบอุปกรณ์ เช่น ยู เอส บี และเมมโมรีการ์ด เข้ากับคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดดิสก์ คืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เป็นตัวเก็บข้อมูลต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลระบบปฏิบัติการต่างๆ ที่ใช้ขับเคลื่อนคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น หรือข้อมูลในรูปแบบของโปรแกรมประยุกต์ หรือแฟ้มงานต่างๆ ล้วนถูกเก็บรักษาไว้ในฮาร์ดดิสก์ สาย ซาต้า หรือ Serial Advanced Technology Attachment คือระบบการรับส่งข้อมูลแบบอนุกรม สามารถรับส่งข้อมูลได้เร็วกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่าเทคโนโลยีแบบขนาน
ขั้นตอนการประกอบคอมพิวเตอร์ หนึ่ง นำ ซี พี ยู มาติดตั้งลงบนเมนบอร์ด โดยการติดตั้งนั้นให้สังเกตตรงมุมเล็กๆของ ซี พี ยู และมุมของช็อกเก็ต จากนั้นใส่ลงให้ตรงช่อง แล้วปิดฝาช็อกเก็ตล็อกให้เรียบร้อย ใส่ซิลิโคนบน ซี พี ยู เล็กน้อยเพื่อป้องกันความร้อนระหว่าง ซี พี ยู กับ ฮีทซิงค์ สอง ติดตั้งฮีทซิงค์ลงบน ซี พี ยู โดยกดมุมทแยงให้ลงล็อกทุกด้าน จากนั้นหมุนล็อกเข้าอีกครั้ง โดยสังเกตจากลูกศรบนตัวล็อก เสียบสายฮีทซิงค์เข้ากับเมนบอร์ดให้เรียบร้อย สาม ติดตั้งแรมบนเมนบอร์ด โดยสังเกตช่องของแรมและช่องติดตั้ง วางแรมให้ตรงกับช่องติดตั้ง จากนั้นกดแรมทั้งสองข้างให้ตัวล็อกเด้งขึ้นมาล็อกแรม สี่ นำเมนบอร์ดที่ติดตั้ง ซี พี ยู และแรมแล้ว ใส่ในเคสให้ตรงช่อง จากนั้นขันน็อตเมนบอร์ดติดกับเคสให้เรียบร้อย ห้า นำ Power Supply มาติดตั้งกับเคส ขันน็อตให้เรียบร้อย เสียบสาย Power Supply ลงเมนบอร์ด โดยสังเกตจากช่องเสียบและหัวเสียบให้มีรูปร่างตรงกัน หก นำฮาร์ดดิสก์ติดเข้ากับเคสให้ตรงกับช่อง เสร็จแล้วขันน็อตให้เรียบร้อย จากนั้นนำสาย ซาต้า มาเสียบเข้ากับฮาร์ดดิสก์ และอีกด้านหนึ่งเสียบเข้ากับช่องเสียบสาย ซาต้า บนเมนบอร์ด เจ็ด นำ Interial มาติดกับเคส เสียบสาย Interial เข้ากับช่อง ยู เอส บี บนเมนบอร์ด แปด นำการ์ดจอติดตั้งลงบนเมนบอร์ด โดยสังเกตช่องของเมนบอร์ดและช่องของการ์ดจอให้ตรงกัน แล้วเสียบลงไป จากนั้นขันน็อตจอติดกับเคสให้เรียบร้อย เก้า นำการ์ดเสียงมาติดตั้งบนเมนบอร์ด โดยช่องเสียบและช่องของการ์ดเสียงเสียบลงให้ตรงกัน แล้วขันน็อตการ์ดเสียงติดกับเคส สิบ เสียบสายของปุ่ม Power และ Restart ลงบนเมนบอร์ด โดยสังเกตจากชื่อที่ติดบนเมนบอร์ด สิบเอ็ด ปิดฝาเคสให้เรียบร้อย จากนั้นขันน็อตฝาเคส สิบสอง นำไปประกอบเข้ากับจอคอมพิวเตอร์ สิบสาม สามารถใช้งานได้